สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ เอส พี พรพรมากับ สับปะรดค่ะ นี่สับปะรด มาจากดอยหลวง มาถุงนี้ก็ราคา สิบห้าบาทค่ะ ซื้อจาก ร้านที่ เขาทำแพ็คเพื่อที่จะส่งขายค่ะ หนึ่งถุงนี้ก็จะมี เก้า ลูกนะคะ ก็จะคละกันมาแบบลูกเล็กบ้าง ลูก ลูกเกือบ เกือบโตเนาะ <laughs> แต่เป็น เป็นพันธุ์แบบลูกเล็กค่ะ ก็ เซฟตี้เอกซื้อมาก็ นะคะ เขาใส่ถุงแล้วก็จะมีใส่น้ำแข็งมาให้แบบนี้ค่ะ ก็เพื่อให้สับปะรดเขาเย็นแล้วก็ไม่ ไม่เปรี้ยวไม่ เสียรสชาตินะคะ ก็ใส่น้ำแข็งมาเย็นๆ แล้วก็ เดี๋ยว จะทำการผ่าเพื่อที่จะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้มีสี่ถุง สี่ถุงนี้ก็ราคารวมแล้วเป็นหกสิบบาทค่ะ ก็ส่วนมากสับปะรดแบบนี้เราก็จะซื้อจากรถ ผลไม้ที่จะ ผ่าขายเราพร้อมกับพริกเกลือ แต่อันนี้ซื้อมาเป็นแบบร้านขายส่ง ก็จะไม่มีพริกเกลือมาให้หรือว่าเครื่องจิ้มมาให้ เดี๋ยวเราก็ มาทำเอาเองค่ะ ก็เอามาให้ได้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่มาอยู่เชียงรายได้กินสับปะรดราคาถูกด้วยค่ะ ใครจะคิดหนึ่งถุงนี้สิบห้าบาทเอง ก็เดี๋ยว ทำการผ่ากันนะคะ นี่ เอส พี พรพรผ่าไว้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสองถุงนะคะ สองถุงนี่ได้เป็นกะละมังเลย อืม ก็ เดี๋ยวผ่าจนหมดเลยค่ะ ก็เก็บภาพมาให้ได้ชมเป็นช่วงๆ นี่คือผ่าแล้วก็เป็นแบบนี้ หนึ่งลูกก็จะเป็น ชิ้นขนาดนี้ บางลูกก็ได้สี่ชิ้น บางลูกก็ได้มากกว่าสี่ชิ้นค่ะ ก็เอาแบบขนาดที่ เรา กินเราทานได้สะดวกอะค่ะ ผ่าก่อนแล้วก็ใส่ถุงเพื่อที่จะเอาเข้า ตู้เย็นเก็บเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ รสชาติเขาจะได้ไม่เสียนะคะ ก็เดี๋ยว เอส พี พรพรก็ผ่าจนหมดแล้วก็จะเอาเข้าช่องฟรีซในตู้เย็นไว้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ